<laughs> ขอบคุณค่ะพี่คำเคนแสนก้อนนะคะ ทุกคนก็ทักทายพี่คำเคนได้เลยนะคะ ท่านมาจากประเทศเพื่อนคนเลยนะคะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ คุณเตี้ย <laughs> คุณเตี้ยก็บอกว่าทานปิ้งปะขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ เข้ามาก็ทักทายกันนะคะ จับมือกันค่ะ พี่ๆในนี้ก็ใจดีทุกคนเลยค่ะ <laughs> เคลียร์ทำเรียวก็ดีนะคะ ที่มีเรียวในวันนี้ขอบคุณนะคะเมตา Facebook เพราะว่าได้มีการไลฟ์สดได้พูดได้คุยได้ทักทาย ได้กำลัง เขี่ยไปเขี่ยมาเลยมาเจอครับน่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกพลังบวกทุกกำลังใจเป็นไงคะคุณเตี้ยตื่นโตทานอะไรหรือยังอารมณ์ดีมีความสุขค่ะ <laughs> สนุกสนุกค่ะการไลฟ์สดนะคะเราก็พูดคุยกันนะคะ สนุกสนานค่ะ และการทานอะไรกันหรือยังคะทานข้าวเช้ากันหรือยังคะบางท่านอาจจะไม่ทานนะคะอาจจะทานขนมนะคะ กับกาแฟอร่อยอร่อยนะคะ ผลไม้มาเลยนะคะ พี่เลี่ยมน่ารักจังเลย เพื่อนลุงหนวดก็ทักทายคุณอนันต์ไม้กวาดครับ พี่อนันต์ก็สวัสดียายคอนครับยายคอน ส่งรอยยิ้มหวานให้พี่ทุกท่านก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณเตี้ยนะเสถียรระยับศรีคุณลุงหนวดวงศ์สวรรณทักทายให้กำลังใจค่ะ กับพี่สมศักดิ์คิดรอบค่ะ พี่เสถียรระยับศรีสวัสดีก็ รักตลอดขอกอดได้ไหมได้เลยค่ะ ทุกคนในนี้ใจดีน่ารักทุกคนเลยค่ะสวยดอน่ารักแล้วก็ใจดีคุณเกตจันเจ้าขาโฮมสเตย์สวัสดีค่ะ คุณน้องพี่เกตแวะมาส่งกำลังใจจ้ะขอบคุณนะคะ พี่เกตนะพี่ๆขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ หลายๆท่านนะคะ เข้ามาทักทายได้เลยนะคะ พี่ๆในนี้ก็ใจดีทุกคนค่ะ สวยหล่อน่ารัก พี่มนมนก็สวัสดีค่ะ คนอุดรนะคะ พี่มนมนก็สวัสดีค่ะ พี่นันทาทัพอาสานะคะ <laughs> แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ในห้องไลฟ์เนี่ยแหละค่ะ ทุกท่านสนุกสนุกค่ะ แล้วก็มีความสุขนะคะ พูดคุยสนุกสนานแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าใครไม่เปิดโหมดมืออาชีพก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะ ทุกท่าน ใครที่เล่นเฟซก็เป็นเพื่อนกันได้ค่ะ คนเลยนะคะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ คุณเตี้ย <laughs> คุณเตี้ยก็บอกว่าทานปิ้งสวัสดีพี่จารุณีครับ พี่โกศลสวัสดีครับ คุณลุงหนวดวงสุวรรณพี่โกไลฟ์สดก็ดีนะคะ ได้พูดได้คุยได้ทักทายนะคะ ได้เพิ่มพลังบวกให้กำลังใจ พี่ๆในนี้ก็ใจดีน่ารักขอบคุณนะคะ คุณลุงหนวดค่ะ ส่งกำลังใจรับพลังบวกค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังใจพลังบวกค่ะ พี่ทวีทวงศาก็สวัสดีคุณอนันต์ค่ะพ่องเลยครับพี่อนันต์ก็ทักทายเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ก็ทักทายได้เลยนะคะ พี่อนันต์ก็เพิ่งเข้ามาก็ใจดีทุกคนเลยนะคะเร็วนะคะ เวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะ ไวมากเลยนะคะ เวลาหมุนเร็วเลยค่ะ <laughs> อีกนิดแจ่มใสทุกวันเลยค่ะ พลังบวก พลังรัก พลังใจ พลังความสำเร็จ ก็จะมอบให้กับทุกท่านเลยนะคะคุณเตี้ยน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> พี่คำเคนสวัสดีเพื่อนลุงหนวดคนหล่อครับ love love เหมือนเดิมครับผมใจเลยนะคะ สิ่งใดที่ทำก็สำเร็จนะคะ ทุกท่าน ถ้าเราทำแล้วเราก็ต้องทำด้วยใจรักนะคะ มุ่งมั่นค่ะทำทุกวันเนี่ยแหละค่ะขยันทำเรียวก็ดีนะคะ ที่มีเรียวในวันนี้ขอบคุณนะคะเมตา Facebook เพราะว่าได้มีการไลฟ์สดได้พูดได้คุยได้ทักทาย ได้กำลังอย่างเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน <laughs> สนุกสนุกค่ะ ทุกวันนะคะ เราก็มาพูดคุยกันค่ะ สนุกสนานคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆครีเอเตอร์ที่น่ารักทุกท่าน การไลฟ์สดก็ดีนะคะ ได้พูดได้คุยได้ทักเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกัน ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆครีเอเตอร์ที่น่ารักทุกท่าน สวยหล่อน่ารักแล้วก็ใจดี ส่งกำลังใจรับพลังบวกค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังใจพลังบวกค่ะ พี่ทวีทวงศาก็สวัสดีคุณอนันต์ค่ะไลฟ์สดได้เจอพี่ๆเพื่อนๆสวยหล่อน่ารักแล้วก็ใจดีทุกคนเลยนะคะแล้วก็มาเพิ่มพลังบวกให้กำลังใจกันในมิตรภาพที่แสนดีเสถียรระยับศรีคุณลุงหนวดวงสุวรรณทักทายให้กำลังใจค่ะกับพี่สมศักดิ์คิดรอบค่ะ พี่เสถียรระยับศรีสวัสดีหรือว่าไฟดับอีกคะยายแซบ <laughs> ยายกินแซบก็สวัสดีค่ะ พี่คนรักสวนนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องพาลี่เป็นไงบ้างคะน้องพาลี่ <laughs> อากาศเป็นไงบ้างคะพี่มนมนก็สวัสดีค่ะ ลุงกับป้าทำสวนปาล์มนะคะ ลุงกับป้าน่ะออกไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆขอบคุณทุกพลังบวก <laughs> คุณลุงหนวดก็สวัสดีพี่ดอกไม้ค่ะ พี่คนรักสวนสวัสดีครับคุณลุงหนวดเนี่ยแหละค่ะ คนหล่อนะคะ ตอนนี้เจอก็อยู่สมุทรปราการค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายเพิ่มพลังบวกให้กำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่มนมนน่ารักมากเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ พี่กวินนาถ ทานอะไรหรือยังคะพี่คนอุดรพัดถิ่นด้วยค่ะ หลายๆท่านเลยนะคะ คุณวุฒิชัยภูจอมขำคุณแฉลกสัตปานนท์สวัสดีมีความสุขครับ พี่สมศักดิ์คิดรอบสาพี่ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ หลายๆท่านนะคะ เข้ามาทักทายได้เลยนะคะ พี่ๆในนี้ก็ใจดีทุกคนค่ะ สวยหล่อน่ารัก <laughs> คุณยายคอนก็สวัสดีพี่อนันต์ค่ะ พี่ทวีก็สวัสดีมีความสุขครับกับคุณยายคอนครับ คุณยายทวงศานะคะ ก็สวัสดีพี่จารุณีค่ะ พี่จารุณี พี่ทวีทวงศาสวัสดีนะคะนะคะ นะจ๊ะนะจ๊ะน่ารักมากเลยนะคะ คุณแฉลก <laughs> คุณยายกินแซกก็สวัสดีค่ะ คุณยายกรคนสร้างคลิป พี่วุฒิชัยยายแซก พี่เฉลียวแล้วก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่เฉลียวรัตน์พี่เฉลียวแล้วก็สวัสดีคุณดอกน่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาทักทายเพิ่มพลังบวกกันค่ะ คุณพี่กวินนัทอยู่ที่ไหนคะ ไม่สวัสดีค่ะน้องเจอสวัสดีค่ะยายกรพี่วุฒิชัยสวัสดีค่ะ พี่แอนนี่ พี่วุฒิชัยก็สวัสดีพี่แอนนี่นะคะยายกร <laughs> พี่จารุณีสวัสดีค่ะ พี่คำเคนแสนก้อนค่ะ พี่คำเคนก็สวัสดีคุณจารุณีครับผม พี่คำเคนนะคะ ก็สอมมีอยู่คนเดียว <laughs> น่ารักค่ะ <laughs> ใช่ค่ะพี่ดอกไม้สิ่งใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ Meta Facebook AI นะคะ ที่ทำให้มีคลิปเรียวในวันนี้นะคะ ได้เจอพี่ๆที่น่ารักทุกคนแล้วก็ใจดีทุกคนเลยค่ะ <laughs> คุณลุงหนวดวงสุวรรณป้านางแฟนเพจสวัสดีป้านางแฟนเพจคนน่ารักครับ <laughs> คุณลุงหนวดก็สวัสดีจารุณีก็สวัสดีคุณแฉลกค่ะ พี่สมศักดิ์จารุณีสวัสดีครับ พี่ดอกไม้เผาเวียงคำพี่เสถียรสวัสดีค่ะ คุณมาเลยนะคะ คุณลุงหนวดก็ทักทายพี่แอนนี่นะคะ พี่แอนนี่ก็สวัสดีค่ะ พี่เป้เกลือป่นนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆใช่ไหมคะพี่แอนนี่ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เจออยู่สุดประการค่ะ พี่เป้ก็สวัสดีทุกท่านรอบห้องเลยนะคะ พี่เป้ก็ผ่านยังค่ะพี่มนมนน้องพาลี่ค่ะ พี่กวินนาถนะคะ พี่มนมนก็สวัสดีค่ะ พี่คนรักสวนค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยค่ะน่ารักทุกคนเลยนะคะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะทำเลียวก็ดีนะคะ ได้มีลี่น่ารักมากเลย <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ๆ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งวันถึงเช้า <laughs> อยู่ที่นั่นนะคะ เกือบ3 ทุ่มเลยก็น่าจะได้เวลานอนแล้วนะคะก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายทุกคนเลยนะคะ <laughs> พี่เสถียรก็สวัสดีค่ะ พี่คำเคนแสนก้อนนะคะ พี่เสถียรค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเข้ามาก็ทักทายกันนะคะ ทุกคนในนี้ใจดีสวยหล่อน่ารักใจดีทุกคนเลยค่ะ <laughs> แล้วก็จับมือกันนะคะก้าวเดินไปด้วย <laughs> พี่อนุสิทธิ์เปิดตาไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่อนุสิทธิ์จินาวันพี่ชายสุดหล่อค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปเอามาเลี้ยงได้นะครับ ขอบคุณนะคะ คุณเตี้ยตื่นตดน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> สนุกสนุกค่ะน่ารักมากเลยคุณนะคะ พี่โกศลน่ารักมากเลยค่ะ เพื่อนๆทักทายพี่โกศลได้นะคะ ทุกคนใจดีหมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่โกศลเข้าไปช้าค่ะ ก็งงเลยนะคะ ก็ทักทายแป๊บเดียวแล้วค่ะ โทรศัพท์ก็ตัดไปเลยว่าน้องแมวก็จบไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องแมว พี่อนันต์สวัสดีคุณทวีครับพี่อนันต์นะคะ ก็สวัสดีพี่ทวีทวงศาครับ คุณยายคอนพาอยู่พากินคนเลยนะคะ พี่สมศักดิ์ก็สวัสดีครับ คุณลุงหนวดพี่จารุณีนะคะ ราชสารค่ะ ก็ป้านางแฟนเพจสวัสดีค่ะ คุณป้านางนะคะ ไปเอามาเลี้ยงได้นะครับ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณเตี้ยตื่นตดน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> สนุกสนุกค่ะน่ารักมากเลย อยู่ที่นั่นนะคะ เกือบ3 ทุ่มเลยก็น่าจะได้เวลานอนแล้วนะคะก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายพี่เสถียรพี่ประยูนพวงประโคนนะคะ ก็สวัสดีพี่เสถียรค่ะ พี่เสถียรก็สวัสดีเพื่อนลุงหนวดจ้า เพื่อนลุงหนวดคนเดิมก็สวัสดีเพื่อนเลยทวีท้าวงศา สวัสดีน้องพาลี่สาว